เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา สิบ บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ หนึ่ง เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง สาม เท่านะครับ โหลด ยู จี ใต้คลิปเลยครับ Idle Adventure Plus นะครับผมเกือบแล้วนะล็อก M Classic แล้วนะ เกือบดาคอนเกือบดาคอนเน็ตแล้วนะตะกี้เกือบแล้วนะ เกือบแล้วอีกนิดเดียวเท่านั้น จูนระบบทันนะครับ อ่าวันนี้จะมาพูดก็คือตัวต่อพันปียูกิโอะนะครับ โอ้โห ตัวต่อพันปีนั่นเอง ตัวต่อใส่รูปปั้นครับผม ไปใส่ในเออบ้านเราแต่หมีก็ยังไม่ถึงเลยอะแต่หมีจำได้หมีเคยเล่นมาก่อนอะ บ้านเราเนี่ยครับ เอาเอาไปว่าบ้านหมีแทบไม่ได้กดเลยเนี่ยเพิ่งจะมากดเนี่ยเพราะว่าจำเป็นนะครับ สร้างไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมันจะมีขึ้นมาเขาเรียกว่าอะไรนะหมีลืมขออภัยครับ มันจะเอารูปปั้นไปใส่ รูปปั้นหมีแนะนำให้เลือกอย่างละหนึ่งก่อน เอาอย่างไรที่ไม่ซ้ำครับ อย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งไปก่อน แล้วใส่ให้ครบแค่นี้ครับจบแล้ว อ่าต่อไปในส่วนตอนนี้มีอัญเชิญนะครับผม อัญเชิญเราสามารถเลือกได้ ตัวไหนดีสุดให้คาป้าครับ จะเอาคาป้าเล่นกับใครเหรอ เอา Dark Lord ก็ได้ลด damage แต่คือไอตัวพิเศษพวกนี้เพื่อนๆต้องหาตัวซ้ำมันให้ได้อะจะเอาระเบิดมาใส่ก็ได้ แต่หมีมองว่าใส่แต่คาป้าให้คาป้า max ตัวเดียวก่อนดีกว่า ถ้าไปเอา Dark Lord เดี๋ยวมันก็ต้องแย่งกันอีกหรือเปล่าอ่ะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะแต่หมีมีเอาคาป้านะครับ ถ้าเป็นสายกายภาพก็ลอล่า แล้วแต่เลย โอ้ ของหมีใช่ไหมของของหมีใช่ไหมครับของหมีตามนี้เลยเนี่ย เพื่อนๆจะลอกไปก็ได้แล้วแต่เลย เนี่ยมีใส่ตามนี้เลยครับ โกดทำไมใส่โกดโกดมันแจกฟรีอ่ะ มันอัพดาวเต็มง่ายๆนะครับ แล้วก็เออเราคู่นี้เอามาใส่เพื่อบวก buff attack ทั้งปาร์ตี้ครับ M Attack แล้วก็ Crusader ใส่หมี แต่ว่าจะใส่เอ็ดการ์ก็ได้เลือกเอา ตัวไหนซ้ำเยอะก็เลือกตัวนั้นนะอ่ะ แล้วก็คาป้ามีใส่แค่นี้เองจบแล้ว แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเอา Dark Lord เอา Dark Lord มาแทนนี่ก็ได้ครับโอบารอน เพราะว่าโกดมันแจกฟรีนะ มันเก็บไปเรื่อยๆมันก็ดาวตันตัวฟรีอ่ะ เออ มีคำถามอะไรไหมครับเนี่ย โอ้หมีจดไว้เยอะหมีต้องรีบไง ถ้าเกิดวันนี้หมีไม่เคลียร์ วันนี้หมีไม่พูด Ragnarok M เอ้ย Ragnarok เนี่ยนะ เกมอื่นอีกเยอะมากครับ เดี๋ยววันที่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเปิดยาวเลยอ่ะ ต้องรีบเคลียร์นะครับ อ่ะต่อไปเป็นในส่วนการ์ด อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดเลยครับ การ์ดที่คนถาม เอาการ์ดเลือกอะไร ถ้าเกิดกายภาพก็เลือกลอร่า ทีมนี้ถ้าเกิดเป็นทีมเวทก็เอานิฮอง ถ้าอยากได้ถือเลือกคาป้าอ้าวเลือกตามนี้เลยครับ การ์ดตามสบาย แต่มียังไม่มีสบายนะ เออ เออมีคนในบอร์ดเขาเออ test ไฟ pillar ให้ดูด้วยครับ แบบห้าดาวนะ เนี่ย artifact กับเพื่อนๆเปิดได้นะครับ ถ้าใครอยากลอง หมีไม่หมีไม่หมีไม่ปัญญาลองว่าหมีไม่ได้เติมนะครับ เดี๋ยวเติมเยอะเดี๋ยวคนดราม่าอีกกู นี่เจ้าอาวารอนครับ อาวารอนที่ห้าดาวเห็นไหมจะปลดไฟ pillar มีคนลองเรียบร้อยแล้วเขาบอกว่า damage ถึงสี่สิบล้านแต่เขาไม่ได้บอก เอ็ม เอ็ก เท่าไหร่นะขึ้นให้ดูนะครับ อันนี้มีคนลองแล้วก็เลยเอามาให้ดู แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวหมี หมีคงไม่เปิดอะเพราะว่าหมีว่าแค่นี้มันก็เล่นผ่านด่านได้แล้วอะสำหรับหมีนะ แต่ก็เพื่อนๆที่แบบว่ากะไปเอา damage Wizard แบบยิงถล่มโลกเลยก็ควรจะจัดสี่ดาวห้าดาวครับ เจ๋งสี่ดาวเป็น Soul Strike ก็ยิงยี่สิบล้านอะ ห้าดาวยิงไฟ pillar สี่สิบล้าน โอ้โห Wizard แม่งแบบ คืออาชีพอื่นไม่ต้องเล่นแล้วแหละถ้า Wizard มันจะตึงขนาดนี้ก็ให้เขาเถอะ Knight gen สี่ gen ห้าอืมไม่รู้อะแต่คือไม่ไม่รู้ว่าจะเล่นกันถึงหรือเปล่านะครับ ก็ลองดูแล้วกัน มีว่าเอาตัวอะไรที่เก่งตอนนี้เลยดีกว่า เล่นแล้วเราเก็บทองเก็บอะไรง่ายกว่าดีกว่าครับ มีคำถามอะไรอีกไหม อ๋อพี่เขาซื้ออะไรเนี่ยเสียวตูดจริงหรือปิงจะเข้าโอ้โหดูชื่อ เอาเป็นว่าบางทีมีอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ย ก็ลองซิไปถามพี่แกเขาได้นะอยู่ที่บอร์ดนะครับ มีอะไรก็ลองปรึกษาดูคือเขาจะมีคนเล่นเกมพวกนี้โดยตรงอยู่แล้วอะ ของหมีช่วงนี้ก็อาจจะมี drop บ้างก็คือหมีก็ต้องทำงานเกมอื่นนะครับ แต่ก็ยังไม่ทิ้งเพื่อนๆนะครับ ก็ยังช่วยอยู่ เพราะว่าถ้าเกิดตอนนี้หมีไม่ทำแล้วก็จะมีไม่มีสตรีมเมอร์คนไหนทำแล้วนะ มีเหลือหมีหมีเนี่ย Home Alone เลยตอนนี้คนสุดท้ายแล้ว จะเรียกว่าเจไดคนสุดท้ายก็ได้ตอนนี้นะ ถ้าหมีไปนี่คือเรียบร้อยแล้วเหงาแน่นอนอะ เอ่อโค้ชหมีคัดให้แล้วครับ ก็คือผู้เล่นใหม่สามารถใส่ได้ทุกคนแน่นอนนะครับ อันนี้ขออนุญาตพูดสำหรับคนที่จะมาเล่นวันนี้เพื่อในบอร์ดเกมจะได้แบบคึกคักหนักกว่าเดิมนะครับ เอาแบบง่ายสุดหมีก็ Wizard สองเนี่ย อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะ หรือจะ Wizard เสกก็ได้ มันก็เก่งกับคนละแบบ แต่ Wizard Wizard มันโหด เออ ตอนนี้มันมีโกงอย่างหนึ่งคือ Wizard พี วี พี สายสุลต่านเขาทำไงรู้ป่ะครับ เขาไปกดผลไม้อัพ dex ทั้งหมดก็คือสอง สองร้อยแปดสิบ ได้ค่าล่าอยู่ที่ สองพันแปดร้อย เนี่ย แต่ว่ามีไปกด Ranger เยอะมากเลยอะ <laughs> แล้ว Ranger ไม่ได้เล่น ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าทุกจุดเห็นเราเราอัพเห็นว่าค่า dex จะได้อยู่ที่บวกสิบนะครับ ก็คือสิบเออหนึ่ง dex คือสิบก็ไม่มีอะไรครับ ก็คือรีไปใส่ dex ให้หมดเลย ก็คือ dex ประมาณสองร้อยแปดสิบมันก็จะเป็นในส่วนการค่าล่าถึง สองพันแปดร้อย ก็คือยิงไฟโบก่อนใครเลย ก็คือเริ่มมาใช่ป่ะไม่ไม่ไม่ไล่เลยครับ ตัดปุ๊บปุ้มเปี้ยงตายเลย เพราะว่าไฟโบ Wizard แรงมากนะ แค่ยิงไปคือเผาตายหมดแน่ ถ้าพลังไม่ต่างกันสักสองแสนนะมีว่าชนะ ก็ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่า Wizard โอ พี แบบสุดๆไปเลยทั้ง พี วี พี พี วี อี โอ้โห กลายเป็นอะไร ตอนนี้ถ้าเกิดถ้าเกิดเปลี่ยนชื่อเป็นเอ่อ Ragnarok Wizard Adventure Plus ก็ก็ไม่แปลกใจนะ ตอนนี้พูดจริงๆเลย หรือมันก็เป็น Ragnarok Wizard Crusader Adventure Plus เอออย่างนี้ก็อย่างนี้ก็เหมาะอยู่ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้อยู่ ชื่อเพราะอยู่ ก็เรียบร้อยจบเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ก็มีพูดแค่นี้ อันนี้สรุปทุกอย่างที่เพื่อนๆมาถามใต้คอมเมนต์นะนะ พยายามพยายามอยู่ครับ พยายามตอบ พยายามช่วยเหลือผู้เล่นอยู่นะครับ เออมีเรื่องอะไรไหมไม่มีแล้วแหละ สัตว์เลี้ยงการ์ด ไฟ pillar อ่าแล้วก็ PVP พี วี คือที่หมีแนะนำอ่ะคือสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยถ้าถ้าเกิดเอาแบบ Wizard สองเนี่ยมันจบง่าย แต่เกิดเพื่อนๆที่แบบว่าอยากจะเล่นอาชีพอะไรถ้าถ้าถ้าเราพูดถึงไม่ใช่เวคนสายเติมเอ้ยไม่ใช่เวคนสายฟรีสายเติมจะเล่นอะไรก็ได้ครับสายเติมเล่นอะไรก็ได้โหดหมด แต่ถ้าเป็นสายฟรีก็ Wizard มันโหดสุดจริงๆตอนนี้จริงๆนะมัน โอ พี จริงๆแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เชื่อก็อยากเล่นอะไรก็เล่นครับแค่นั้นเองตามสบายใจฉันแต่ว่าหมีก็เตือนแล้วนะเดี๋ยวก็จะมีบนคนมาบ่นให้หมีฟังพี่ครับรู้งี้ผมไม่ได้เล่นแอดเลยครับพี่ครับว่าพี่ครับ Ranger ผมไม่ได้เล่นเลยอะไรอย่างเงี้ยต้องมีทุกทุกทุกเอ่อทุกคลิปอะผมไม่น่าเล่น Hunter เลยครับเบ้อเบ้อเบ้ออะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะสู้แอดผมไม่ไหวครับนี่ คือเองเกมไหนวะเนี่ย โหเขามั่นใจเลยว่าให้แอดแลก แลกแลกภาคไหนครับแลกมันแลกมันเยอะจริงๆนะมีจะบอกให้นะนับเดือนนี้กับเดือนหน้า Ragnarok เปิดอยู่ประมาณแปดแลกแล้วหมีโดนจ้างหมดแล้วหมีต้องทำหมดเลยคือตอนนี้บอกบอกจริงนะกินข้าวกู กินข้าวกูยังร้องว่าแลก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 กินน้ำยังร้องแลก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 เลยนะทุกวันนี้โอ้โหมันเยอะจริงๆเกมเปิด เพราะอย่างที่บอกแหละ Ragnarok ตัวมันทอนมันขายได้ไงสนุกไม่สนุกไม่รู้อะแต่คือคนมันก็เล่นไงถูกปะ อ่ะเผื่อใครอยากให้ทำไกด์เหลือเกมนี้มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์นะครับช่วยเหลือผู้เล่นทุกคนนะครับว่าช่วยเหลือเท่าที่หมีทำได้เพราะว่าหมีก็ไม่ได้สายตามเยอะเนี่ย วี ไอ พี สิบพลังสี่แสนสองเองหมีไม่ได้พลังเยอะเลยนะเว้ย บางคนแม่งบอกกูสุลต่านกูเข้าใจอะไรกูผิดวะ มีนะฝรั่งมาด่าหมีลองไปอ่านอะลองไปอ่านอะมีมีจริงๆมีฝรั่งบอกว่าหมีแม่งอะไรวะเริ่มมาเป็นอะไร free to play หลังๆเป็น pay to win ไอ ปวดหัวก็เล่น Wizard สองมัน โอ พี อะเพื่อนเขาเห็นหมีไงยิงยิงยิงมอนกับบอสตอนนี้ map ปัจจุบันน่ะสิบวิตายเลยไงเขาก็หาว่าหมีเป็นสุลต่านโหเอาโอถังกะละมัง อ่ะก็ไม่มีอะไรครับก็มีแค่นี้เออเออเดี๋ยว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 พูดไกด์ผู้เล่นใหม่ใช่ไหมโอเค status ก็ถ้าเกิดสมมติ PVE ยาวก็ DEX สี่สิบ ห้าสิบที่เหลือ INT ไปเลยครับอันนี้พูดถึง PVE นะถ้า PVP ก็เน้น DEX เยอะๆเลยครับเน้นยิ่งเยอะยิ่งไล่ก่อนก็ตายชนะก็ชนะเลย skill ไม่มีอะไรเลยครับ Wizard เริ่มมาก็เอา fireball กับไฟโบเสร็จแล้วผ่านด่าน DEX แล้วก็ยี่สิบเก้าว่าผ่านไปเก้าด่านมีจำไม่ได้แล้วมันจะเปลี่ยน high class มันต้องผ่าน Surtr ไปก่อนนะ Surtr สายฟรีปั้น Crusader ไปเลยถึงจะผ่านได้นะ ถ้าตัวอื่นยากกว่านิดนึงก็ต้องเลือกเอานะครับ ก็ให้เลื่อน fireball กับ fireball fireball กับไฟโบอ่าแล้วก็ที่ว่าที่ว่าทำไม Wizard มันสุดสุดจัดประหลัดบอกเพราะว่าเราสามารถซื้อได้เลยครับ artifact สามารถซื้อในที่ร้านได้เลย คือสายฟรีแบบจ๋าๆได้เลยตัวนี้ นะครับซื้อแค่สองดาวก็มีแล้วครับหรือสามดาว เอ๊ะสองดาวมันมีปะวะมีใช่ปะ เออตัวตัวหมีใส่สองดาวเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวไปกดให้ดูกันนะครับ งูโดนได้ อ่าสองดาวครับใช้แค่สองดาวเห็นไหมไฟบอลแล้วก็ไฟโบแค่นี้จบแล้ว เออหมีมีสามดาวนี่หว่า แต่มันต้องสี่ดาวนะ ถ้าเอาไว้นั่นอะ แค่นี้ครับ ก็ไปซื้อเลเวลเออไปซื้อ artifact ที่หมีบอกเนี่ย เนี่ย เออไบโลแนกสองดาวกับสามดาวใส่สองตัวแค่นี้ครับ จบแล้ว อันนี้แบบสายฟรีเลย แล้วก็อัพไฟโบกับไฟบอลจบแล้ว end game ง่ายมากเลย แล้วก็ Crusader Crusader ก็เน้นเนี่ย อันนี้ถ้าเกิด PVP หมีก็เล่นแค่เนี้ย หรือว่าจะเอาไลท์โอโฮลี่ก็ได้ครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลย แต่ damage หมีขาดแล้วก็เลยเอามา stun นะครับ อ่ะพระตามนี้เลยหลักๆที่เล่นนะครับ Wizard ใช้ skill เหมือนกันแต่อาจจะสลับ เออบางทีถ้าเกิดเราไปเจอมอนที่ว่ามันเริ่มก่อนใช่ไหม เนี่ยหมีก็ใช้สลับกันอย่างเงี้ยเห็นไหมจะได้ขัดหนึ่งสองและสามสี่ไปเลยแค่นี้จบแล้วอ่ะเดี๋ยวไป PVP ให้ดูนะครับ ดูความโหดของไร Wizard คุง Fireball หรืออ่ะอุ้ยตัวนี้ถึกไว้ตัวนี้แล้วเท่าไหร่ปกติมันตายแล้วออกสิบเก้าล้านเองเหรอ นี่ครับ ความโหดของ Wizard สองนะครับ ผ่านด่านแบบง่ายๆ คือตอนนี้หมีก็ไม่ต้องทำไกลแล้วมั้งเพราะว่าทุกคนก็ผ่านได้ทุกคนแล้วแหละ เพราะว่าถ้าถ้าทุกคนเล่น Wizard อะนะ มอนตายทุกตัว สักกระเบือในเรือรบบอกได้เลย Thunderstorm ไป รอเอาบวิลเลียม โอ้โห หายครับ จบเรียบร้อย อันนี้ก็เป็นการ test ทีมให้ดูเผื่อใครผู้เล่นสายฟรีสายเติมน้อยใส่โค้ดได้โค้ดคัดให้เรียบร้อยนะครับ คนถาม <coughs> ขอขออภัยครับ อย่าลืมใส่โค้ดด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็อันนี้อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆอ่ะแต่ Wizard สองตัวนี้ โอ พี สุด อ่ะแล้วเจอกันนะครับ